<coughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม
I'm ready.
League of Legends Channel ครับผม <laughs> ใช่แล้วล่ะ เราเป็นช่องของ League of Legends ยังไงแล้ว <laughs> ทุเรศไม่ใช่นะ ผมยังไม่ว่างไง ตอนนี้ใกล้เปิดเทอมแล้ว <laughs> ผมเจอ Yone ว่ะ คือผมจะแอบอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมสาเหตุที่ผมแอบก็คือผมรอ minion ใกล้ตายแล้วผมก็จะไปยืนตีโง่ๆนะ คือ Yone มันจะต้องตีเขาอยู่นะเห็นไหม
Mighty shark stalks his prey.
แล้วเราก็เข้าไปลัด minion ไงดูดิ เราไม่ต้อง trade เราก็แค่ขี้ขลาดไง
No fear.
เออเขาคิดว่าผมจะเอาเขาเหรอ ผมไม่เอา ผม ผมเข็ดแล้วกับการเล่นฟิตแล้วแจก <laughs> เข็ดมากเลยกับการเล่นฟิตแล้วแจก คือผมทำมาบ่อยนะ <laughs> แจกเป็นสิบสิบตัวเลยด้วยฟิตนี่แหละ คือผมรู้ซ้ายขวา โอเค โดนด้วย แต่เราก็จะไม่สนใจนะ
To the briny deep.
เราจะ ฟาร์มไปก่อนนะ เพราะว่าคือผมไม่อยากแจกอะตอนนี้ก็คือผมเป็นคนที่เล่นห้าวมากเลย ผมจะจะเน้นแบบสบายไง เราจะเน้นแบบ super farm
Land ho!
อืม นี่ไง <laughs> เป็นไง ไอ้พวกหิว honey fruit ก็เป็นอย่างนี้กันทุกคนแหละ <laughs> สติมันไม่ดีหรือไง
One jump ahead of you.
วะทำไมต้องเอา honey fruit ของคนอื่นวะ <laughs> คือบ้านตัวเองก็มีนะ ผมไม่เข้าใจ
I'll show them a watery grave.
คือผมสงสัยมานานแล้ว คือเขาเป็นโรคอะไร โรคบ้าเหรอ <laughs> นี่เรียบร้อย ผมจะกลับบ้านนะ อาจจะต้องเสีย wave wave หนึ่งนะ แต่ว่าผมอยากจะเหนือชั้นกว่ามันอะ <laughs> เราจะทำการอัพ skill แรกก่อนนะครับผม เพราะอะไร เพราะว่า
Wanna see a trick?
ผมจะออก Sheen เป็นอย่างแรกอย่างนั้นแหละ ก็คืออะไรวะเนี่ย <laughs> คนละเรื่องกันเลย เอาเป็นว่าผมจะอัพ skill แรกแล้วผมก็ออก Sheen เพื่อ combo กับ skill สองของผมก็แค่นั้นแหละ อืม จิ้ม เรียบร้อย จิ้มตูด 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 ยกไส้ รอดไหมน่ะเอ้ย รอดอยู่นะ โอเค เอ้ย วันนี้ทำไมผมเล่นดีวะอาจจะเป็นเพราะผมเล่น safe นะ กลับบ้านช็อตวันนี้ก็คือกลับบ้านนะ เพราะเราได้รองเท้าเจาะเวทแล้ว เราต้องแรงขึ้นกว่านี้ไง เอาให้ Yone แบบว่า ไม่นะ นั่งรถเข็นแล้วเอาไม้เสียบล้อรถเข็นตัวเองประมาณนั้นแหละ <laughs> เหมือนที่ยาสุโอะ ทำยังไงแล้ว
No fear.
พี่น้องก็ไม่ต่างกันหรอก <laughs> ต่างกันแค่เสื้อผ้า <laughs> และทรงผม เฮ้ย มันเวลห้าแล้วอ่ะ ไม่ทันแล้วเพื่อน เอ้ย พี่แกรีบดันเลย เหมือนแกจะคนนี้เขาน่าจะลืม โคตรแรงเลย มันน่าจะกลัวผมพอสมควรอ่ะ เจอผมจิ้มทีเดียว อืม จิ้ม บายบาย <laughs> เป็นไง แจกผม อย่าเฟซฟิตนะ
Come on, let's go!
โอ้โห ตกใจหมดเลย
To the briny deep.
บายบาย <laughs> ตอนนี้ผมค่อนข้างจะเลนก็คือพวก อืม <laughs> skill เดียวเกือบตายเลย เฮ้ยโอ้
Swimmingly.
อยากไปช่วยจังเลย ฟิวอ่ะแค่หนึ่งนะ ขอหน่อย <laughs> ยี่สิบห้าบาท
Lunchtime!
นี่ เรียบร้อย ไปละ หนี
Come on, let's go!
<laughs> เกือบไม่รอด เฮ้ย Yone ต้อง save แล้วเขาพยายาม save แล้ว Yone ตอนนี้ก็คือเขาจะฟาร์มอย่างเดียวละ ไม่บวกละ ส่วนตัวผมก็ เฮ้ย จิ้มตูด
Wanna see a trick?
อืม อืม
Yeah.
อืม <laughs> เฮ้ย ไปไหนเพื่อน กลับมาก่อน หลบได้เออ
The tide turns.
เออ
No fear.
เอ้ย กระโดด หลบหนี ถอยก่อนไหม เออเฮ้ย ทำไมแรงจังเลยเพื่อน แป๊บหนึ่งนะ วับ <laughs> ย้ำหัวเลย
Feeding time!
โดน เอา <laughs> วี่จิ้ม <laughs> ผมโยนดักเคลิน
They won't catch me.
แต่เคลินไม่มาวะสักพัก Yone น่าจะมา
The tide turns.
Yone อยู่แถวๆนี้แหละผมเห็นอยู่วะ เราน่าจะมีสมัยนะ <laughs> วิวหลบ มา กลับมา กลับมา อึ๊บ จิ้มตูด <laughs> เกือบไม่รอด
Come on, let's go!
ไปละ กลับบ้าน กินปลาไหม
They won't catch me. Now we strike.
เออ เอาเลยเพื่อน ผมไปละ <laughs> ช่วยไม่ได้ดิ ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ เธอนั้นแรงเกินไป อืม ผมไม่กลัวหรอกนะ เขาทำอะไรผมไม่ได้หรอก
No fear.
จิ้ม เจ็บปะ <laughs> จิ้ม <laughs> เจ็บจังเลย เฮ้ย
In a splash.
ไม่รอดละ ลาก่อน
No,
น
I'll show them a watery grave.
ี่ จิ้มแข็ง <laughs> ลาก่อน <laughs> เฮ้ย ป้อมล่าง
Swimmingly.
วิวหลบโว้สวยงาม <laughs> โคตรสงสาร Yone เลยว่ะ
Quick, quick!
เฮ้ย บิด หลบ เออจิ้ม เฮ้ยเพื่อน <laughs> ขอจิ้มได้ไหม
No fear.
เอาละเฮ้ย ไม่อยากรักเพื่อนว่ะ โอ้โห ผมค่อนข้างจะเป็นคนดีนะ เฮ้ย โอ้ย อึ๊บ เงี้ยมกินปลาไหมฮะ กินแล้วฉลาด ไปตีป้อม อืม อืม
Wanna see a trick?
<laughs> ตัวบ้าอะไรมาเนี่ย <laughs> โคตรล้มเหลวในการเล่นเกมเลยนี่หว่า <laughs> นี่ ฮึบหลบ กินปลาไหม
Feeding time!
<laughs> ปลามีประโยชน์ ไปหนึ่งนะผมตีบอร์ดก่อนผมกลับมาช่วย <laughs> มาแล้ว เออสวย โอ้โห เสียดายมังกร แต่ไม่เป็นไร คุ้มอยู่
They won't catch me.
เอ้า <laughs> ใครกระโดดมาวะ
One jump ahead of you.
<laughs> เฮ้ย รอก่อนเพื่อน มาแล้ว ฟิตอ้อม อ้อมไกล อือ อือปึ๊บหลบ หลบไม่ทัน แต่ว่าน่าจะได้คิวนะ
To the briny deep.
เซตค่อนข้างจะบอบบาง ชึบ จกไส้เลย
Swimmingly. No. Snip, snip.
อืม ยำ ยำฮึบหลบจิ้ม
I'll show them a watery grave.
<laughs> ลาก่อน เอ๊ะ legendary แล้ว ฮึบ
Come on, let's go.
<laughs> เออ อึบหลบ โอ้ยเกือบไม่รอด ตามผมไม่ทันหรอก <laughs> Come on baby วิ่ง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 ชึบ หลบ <laughs> เอาปลาไปกิน โดนสองไอ้น่ะ ย่ำ
In a splash.
นี่ ฮึบหลบ <laughs> สวย <laughs> ลาก่อนเขาน่าจะแค้นผมพอสมควรนะ สกอร์เขาก็ตามผมมาติดๆแล้วล่ะ <laughs> เจ็บมาก ป้อมกลางผม โอ้โห โดนสะกิดแล้ว โอ้โห ไม่นะ เฮ้ย เอ้ย เกวนล่อ ตีก่อน ตีก่อนเลย ตี
The tide.
รีบตี ปล่อยเกวน ปล่อยเกวน เอ้ย เฮ้ย โดน ไปละ บ๊ายบาย อ่า <laughs> ใครกระโดดเข้าวะ ถอย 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 skill สามไม่มี โอ้โห ไม่รอด ได้หนึ่งไหม เรียบร้อย เอามังกรก่อน นี่ก็บินจังเลย อึ๊บ หลบ จิ้ม
In a splash.
จิ้มเลย จิ้ม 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 ตาย เฮ้ย โอ้ย ทำไมใครมันหนาจังวะ เออ จิ้ม
To the briny deep.
คือผมต้องตีมังกรคนเดียวนะ อ่ะ ไม่ไหว <laughs> มังกร อย่าทำร้ายผม ปึ๊บ หลบ ได้อยู่นะ น่าจะได้มังกรแล้ว เฮ้ย ผมจะลัดมังกรเพื่อน เรียบร้อย ไปละ เอา <laughs> กลับบ้านละ อึ๊บ ช่วยปลา ง่ำ ไปละ <laughs> ช่วยแค่นี้แหละ เฮ้ย Yone มาว่ะเพื่อน
Out of my with haste.
นี่จิ้ม
Land ho!
ลบแข็ง มันเก่งจังวะ
Quick, quick!
เรียบร้อย สองคิว ผมรอดแล้วเมื่อกี้มันมีชิวอ่ะ มันเก่งมากเลย เกือบแพ้เคลลินอ่ะ
Quick, quick!
จิ้ม
They won't catch me.
โอ้เป็นพันเลย
With haste!
เอาละครับก็จบแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับอะไรจากคลิปนี้นะครับผมว่า Yone มันโยนนะนะ